ดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
กลับเข้าสู่รายการของเราครับ ชุมชนแชมเปี้ยน เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับ ที่ผมบอกไปเมื่อช่วงที่แล้วนะฮะของฝากยอดฮิตแถวแถวอีสานนะครับละแวกปากช่องเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครนะฮะหลายคนขับรถผ่านอาจจะเห็นครับเป็นประติมากรรมข้าวโพดสีเหลืองยักษ์อยู่ริมทางเลยนะฮะอันนั้นน่ะมาถูกที่แล้วนะครับนั่นก็คือไร่สุวรรณนั่นเองนะครับหรือชื่ออย่างเป็นทางการเนี่ยก็คือศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติไร่แห่งนี้นะครับถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับแล้วก็มีการจำหน่ายของฝากจากข้าวโพดเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดต้มนะฮะข้าวโพดฝักนะครับรวมไปถึงน้ำนมข้าวโพดฮะนี่แหละฮะน้ำนมข้าวโพดเป็นของฝากยอดฮิตที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ต้นรายการที่บอกว่าต่อคิวยาวเหยียดถ้าเกิดใครไปช้าเนี่ยอดแล้วก็หมดเลยนะฮะต้องรีบไปจองกันเลยนะครับแล้ววันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมครับไปเยี่ยมชมไร่สุวรรณกันนะครับผ่านอินฟลูเอนเซอร์ของเรานะครับนั่นก็คือดร.อุทุมพร ไชยวงศ์นั่นเองจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ชุมชนแชมเปี้ยน
วันเป็นข้าวโพดหวานที่หายากที่สุดในโลกนะคะเพราะอะไรคะก็เพราะมันหมดค่ะ ชุมชนแชมเปี้ยนของเราวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติไร่สุวรรณค่ะ ที่นี่นะคะศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติเราเป็นหน่วยงานที่สังกัดอยู่คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะเราได้พันธุ์ข้าวโพดที่มีคุณภาพเป็นพันธุ์ข้าวโพดหวานพันธุ์อินทรีย์สองนะคะแล้วก็มีการส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ปลูกนะคะก็ใช้พันธุ์ของเราปลูกผลผลิตที่ได้ก็ส่งกลับมาที่ไร่สุวรรณสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรด้วยค่ะ ความเด่นของเขาก็คือความหอมอะค่ะความหอมแล้วก็ความหวานแล้วในการผลิตเนี่ย เราจะควบคุมความหวานอยู่ที่แปดองศาบลิกเพื่อที่คนที่เป็นเบาหวานกินได้ค่ะเนี่ยค่ะข้าวโพดอินทรีย์สองที่ทุกคนชอบกินกันนะคะก็ความหวานอยู่ที่ประมาณสิบหกองศาบลิกนะคะก็เวลาเรามาทำน้ำนมข้าวโพดเนี่ยเรามีส่วนผสมของน้ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ความหวานลดลงก็จะเหลือประมาณแปดองศาบลิก จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่เราขายข้าวโพดฝักต้มนะคะก็จะเห็นได้ว่าผู้ซื้อเนี่ยจะมาต่อคิวซื้ออย่างเงี้ยทุกวันค่ะจุดนี้จำหน่ายน้ำนมข้าวโพดนะคะรอสักครู่หนึ่งอาจจะไม่ได้กลับไปทุกคนเพราะว่าบางวันเนี่ยก็คือคนที่มาซื้อมากกว่าของที่เราผลิตได้ค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่เห็นอยู่นี้เป็นผลิตภัณฑ์จากข้าวโพดหวานอินทรีย์สองนะคะ โดยผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นข้าวโพดฝักสดนะคะ ราคาถุงละ หกสิบ บาท สามารถเอาไปประกอบอาหารได้หลายอย่างนะคะ มีทั้งหมด แปด ฝักนะคะ ข้าวโพดต้มนะคะ ใหม่สดทุกวันนะคะ สี่ ฝักค่ะ สี่สิบ บาทนะคะ ข้าวโพดกระป๋องกินได้ง่าย ๆนะคะ ก็กินกับสลัดได้ ราคากระป๋องละ สี่สิบห้า บาทค่ะ อันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์อีกอันนึงที่ได้มาจากการแปรรูปข้าวโพดเป็นน้ำนมข้าวโพดซึ่งเป็นพาสเจอร์ไรซ์ราคาขวดละ ยี่สิบห้า บาท และล่าสุดน้องใหม่นะคะ เป็นน้ำนมข้าวโพด ยู เอช ที นะคะ มีทั้งหมด สาม รสชาตินะคะ อันนี้จะมีเนื้อของข้าวโพดปนอยู่ด้วยนะคะ แล้วสำหรับรสชาติปกติที่ใกล้เคียงพาสเจอร์ไรซ์มากที่สุดก็คือกล่องสีเขียวนะคะ และสำหรับผู้ที่รักษาสุขภาพต้องการน้ำตาลน้อยนะคะ ก็จะมี ยู เอช ที สีฟ้าค่ะ ทั้ง ยู เอช ที แล้วก็พาสเจอร์ไรซ์ราคาเดียวกันนะคะ กล่องละ ยี่สิบห้า บาท ซื้อได้ที่ ร้านไร่สุวรรณนะคะ นอกจากนั้นแล้วเราก็ต่อยอดผลิตภัณฑ์โดยการน้ำนมข้าวโพดเนี่ยสามารถเอาไปทำเป็นไอศครีม ซึ่งตอนนี้เรามีไอศครีมแท่งเคลือบ white chocolate ซึ่งไมเนอร์เป็นคนทำให้เรา แล้วก็มีแบบ original ที่เราทำเองเป็นถ้วยนะคะ
เพราะอะไรที่ไร่น้ำข้าวโพดหวานของไร่สุวรรณเนี้ยถึงเป็นที่กล่าวขานของคนทั่วไปเลย
อันดับแรกคือคุณภาพค่ะ เราควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบทำให้ได้ น้ำนมข้าวโพดที่มีรสชาติดีค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ ผ่านไร่สุวรรณอย่าผ่านเลยไปนะคะ ให้แวะเข้ามาชิม แล้วก็เที่ยวชมสถานที่ของเรามาลองน้ำนมข้าวโพด ยู เอช ที นะคะ ซึ่งท่านสามารถเก็บไว้ได้นานขึ้น แล้วก็พาสเจอร์ไรซ์เราก็ยังมีจำหน่ายอยู่ขอขอเชิญทุกท่านแวะเยี่ยมชมไร่สุวรรณค่ะ
โอ้โห นี่คือสวรรค์ของคนรักข้าวโพดของแท้เลยนะฮะ แล้วตรงนี้ฮะผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงหน้าผมนี่นี่คือส่งตรงมาจากไร่สุวรรณเลยนะครับ อย่างที่ดร.อุทุมพรบอกไปในคลิปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่นะฮะ นมข้าวโพด ยู เอช ที นะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ยังมีครับ อันนี้อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าเป็นสินค้าแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถ้าเกิดไปช้าอาจจะไม่ได้กินฮะ ก็คือนมข้าวโพดครับ ต่อคิวกันยาวเหยียด แล้วก็ยังมีนี่เลยนะครับ เป็นฝักข้าวโพดแบบดิบ แล้วก็มีข้าวโพดต้มด้วย ต้มมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เหลืออีกหนึ่งอย่างที่ไม่ได้เอามาตั้งไว้ตรงนี้ก็คือข้าวโพดกระป๋อง เพราะว่าขายดีมาก แต่ก่อนอื่นฮะ ขออนุญาตหยิบข้าวโพดต้มขึ้นมาก่อนแบบนี้ อื้อหือหอมมากเลยฮะ ขออนุญาต นี่ โอ้โห อืม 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 หลายคำแล้วนะ อร่อย อร่อยคุณผู้ชม หอมหวานแล้วเนื้อนุ่มมาก เนี่ยถือว่าเป็นพันธุ์ข้าวโพดที่ดีจริงๆเลยนะฮะ ขอนี่ล้างปากครับด้วยนมข้าวโพดของดีของเด็ดจากไร่สุวรรณบอกเลยว่าเวลาผมกลับบ้านต่างจังหวัดที่อีสานคือจะขับรถเข้ากรุงเทพแล้วก็จะผ่านไร่สุวรรณตลอดนะฮะก็จะแวะไปซื้อนมข้าวโพดแบบนี้แหละ แต่ว่าบางทีไปก็ไม่ได้กินครับเพราะว่าของหมด อันนี้ของดีของเด็ดจริงๆนะฮะอ่ะผมจะชิมให้ดูสดๆกลางรายการของเราเลยนะครับ อืม อืม คุณผู้ชม สดชื่น หอม หวาน คืออยากจะบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนต้องไป แล้วก็ไปซื้อเป็นของฝากหรือว่ากินเองแบบนี้ อันนี้คือดีมากๆของดีของเด็ดของไร่สุวรรณจริงๆนะครับ ทีนี้ฮะเวลาคนที่ไปซื้ออาจจะเอาไปซื้อเป็นของฝากหรือว่าเก็บไว้นานๆ เขามีวิธีการเก็บให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาบอกแต่ละอย่างเลยจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับนมข้าวโพดแบบนี้นะครับ นมข้าวโพดแบบนี้ ใครที่ซื้อไปเนี่ยวิธีการเก็บครับเขาบอกว่าต้องอยู่ในตู้เย็นฮะ อุณหภูมิเนี่ยไม่เกิน แปด องศาเซลเซียส แล้วก็ไม่ควรเกิน สี่ วันครับ เพราะว่าความหวานเนี่ยจะลดลงนะฮะทำให้ไม่อร่อย แต่ว่าไม่เสียนะฮะ สามารถดูวันหมดอายุได้ที่ข้างขวดเนี่ยเขาจะมีวันหมดอายุบอกอยู่ตรงนี้ สามารถดูได้นะครับว่าหมดอายุเมื่อไหร่ แต่ว่าแนะนำนะฮะอยากจะกินอยากจะดื่มให้อร่อยที่สุด ซื้อไปวันนั้นแล้วก็ดื่มแล้วก็กินในวันนั้นเลย อันนี้อร่อยที่สุดเลยนะครับ ส่วนข้าวโพดฝักดิบแบบนี้ วิธีการเก็บก็คือให้เก็บในถุงพลาสติกครับ ไม่ต้องปอกเปลือกไอ้เขียวๆตรงเนี้ยไม่ต้องเอาออกนะฮะ เก็บไว้ในตู้เย็นอุณหภูมิไม่เกิน แปด องศาเซลเซียส อันนี้สามารถอยู่ได้ เจ็ด วัน อาทิตย์หนึ่งนานมาก ส่วนน้ำนมข้าวโพด ยู เอช ที เป็นกล่องแบบนี้ก็จะเก็บได้นานหน่อยนะฮะ อันนี้คือสามารถเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องหรือว่าจะแช่เย็นเอาไว้อยากจะดื่มอยากจะกินเมื่อไหร่ได้เลย อันนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าขึ้นชื่อของไร่สุวรรณอย่างมากเลยนะครับ และต้องบอกกันนะฮะว่าสินค้าเหล่านี้ทางไร่สุวรรณฝากมาบอกว่าไม่มีตัวแทนจำหน่าย ไม่มีการขายส่งนะฮะ แล้วก็ไม่มีการส่งถึงที่ ใครที่อยากจะซื้ออยากจะกินต้องไปที่ไร่สุวรรณ หรือถ้าเกิดอยู่ในกรุงเทพนะครับ ก็ยังสามารถหาได้นะฮะ ไปได้เลยที่ The Premium at เค ยู นะครับ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน แต่ว่าที่นั่นเนี่ยของอาจจะน้อยหน่อยนะฮะ เพราะว่าจะส่งสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมาจากไร่สุวรรณวันเว้นวันนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะได้ของดีของเด็ดจริงๆ ไปเยี่ยมชมที่ไร่สุวรรณได้เลยนะฮะ เพราะว่าที่ไร่สุวรรณแห่งนี้นะครับ นอกจากจะเป็นแหล่งจำหน่ายของฝากแล้วนะครับ ก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะฮะ ท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามนี่ สวยงามมากๆนะฮะ ทุ่งปอเทืองแล้วก็มีดอกไม้ต่างๆครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเนี่ยนิยมมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะฮะ หรือว่าจะไปขับ เอ ที วี แบบนี้ก็ได้ ขับ เอ ที วี ชมไร่สุวรรณนะฮะ ก็มีให้บริการเหมือนกัน แถมยังมีร้านจำหน่ายต้นไม้นะครับ แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์อีกด้วย ใครที่ผ่านไปก็แวะไปเที่ยวไปซื้อของฝากกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะฮะ ไปได้เลยนะครับที่ไร่สุวรรณของเรานั่นเองนะครับอ่ะมีแจกของด้วย ทีมงานของเราใจดีครับบอกว่ามีแจกของจากไร่สุวรรณใช่ไหมฮะก็ไปติดตามที่เพจของเราครับ ชุมชนแชมเปี้ยน เดี๋ยวเราจะมีของส่งตรงจากไร่สุวรรณไปถึงมือคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับอ่ะใครที่อยากจะเป็นตัวแทนชุมชนแบบนี้อวดของดีโชว์ของเด็ดนะครับอย่าลืมฮะลองหาสิ่งที่อยู่ในชุมชนของคุณครับแล้วก็ถ่ายทอดออกมานำเสนอเป็นคลิปออกมาแบบนี้ส่งมาที่รายการของเราไม่แน่ว่าคุณเนี่ยอาจจะได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่ประจำรายการของเราก็ได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาผมมีกิจกรรมดีๆสำหรับอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่รออยู่ช่วงหน้ากลับมาครับ
แชมเปี้ยนคนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน